อยู่นะผม โอ้โห กลับมาก็ยังกัดอีกนะครับ อยู่นะครับสามใต้น้ำ สามใต้น้ำ ใช่ไหมเป็นสนากนะครับผม อยู่กัดจนอยู่ครับ โอ้โหหัวตบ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 เลย อุ้ยตัวนี้วิ่งมาชาร์จอีกแล้วกัดมันนะช่วงนี้ผมขอทิ้งสมอก่อน อยู่นะครับ สามใต้น้ำ สามใต้น้ำ <laughs> สมอไม่ถึง ตัวมันจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์ดีอยู่นะครับ โอเคเลย สวยๆเลยนะครับ กระสูบแม่น้ำแรงค่อนข้างดีเลยนะ <coughs> ผมมาชอบกระสูบแม่น้ำครับ ชอบแบบอรรถรสในการวิ่งของเขาครับ โอเคขออนุญาตถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ อู้ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้เราต้องเก็บนะครับเป็นพ่อพันธุ์ เกล็ดสาบแบบชัดเจนเลยนะครับ ขอถ่ายรูปข้างบนอีกหนึ่งรูปนะฮะ ครีมเราอยู่ไหน ได้พ่อพันธุ์แล้วนะครับหนึ่งแต้ม อุ้ย เนี่ยเปิดดูปุ๊บโดดปั๊บ มันเป็นเพราะแบบนี้แล้วเนี่ย อุ้ย โอ้อะไรก็ไม่รู้ผมเนี่ยนะ รีบเก็บสายครับสายมันเลยกองอะ หมูเยอะนะเนี่ย ปลามาหลายตัวนะ อุ้ยอยู่เลยครับ โอ้กระสูบจิ๋ว ใช่ไหมเป็นสนากนะครับผม สนากน้อยหนึ่งแต้มนะครับ เหยื่อหยุดก็ยังสนใจกลับมากัดอีกนะครับ โอเค ขอถ่ายรูปก่อนนะฮะ สนากน้อยเรา วันนี้เราเก็บนะครับ ไปเลี้ยงกันตัวน้อยๆหนึ่งแต้ม อยู่กัดจนอยู่ครับ โอ้โหหัวตบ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 เลย ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ แต่กัดโหดนะเนี่ย กัดจนโดนนะครับผม สวยมากขอบคุณครับ โอ้ กระสูบสิครับ วิ่งดีแบบนี้ เป็นปลาชนิดหนึ่งที่ผมชอบนะครับ กัดแล้วแบบไม่เกี่ยงครับวิ่งอย่างเดียวนะครับ โอเคหนึ่งแต้มนะครับกัดเป็นเหยื่อโกโก้ลัวนะครับแล้วก็สาย PE เป็นสาย 0.8 นะครับของค่ายเต็มคำ เหลือๆเลยครับ 0.8 เส้นเล็กนิดเดียวเอง ตอนนี้ผมขอเอาไปเก็บก่อน วันนี้คงจะพอแค่นี้นะครับสำหรับปลา เดี๋ยวเอาไปเยอะเดี๋ยวตายหมดนะครับ ต่อกลางน้ำ อยู่นะผมโอ้โห กลับมาก็ยังกัดอีกนะครับ มีสองตัวครับตามมาสองตัว ตามมาสองตัว ช่วยกัน มีเบ็ดอีกคันนึงมันไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเขาดูตัวนี้กันครับถ้าเป็นตัวผู้เราจะเก็บนะครับแล้วก็จะปล่อยตัวใหญ่ที่อยู่ข้างในบ้างนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่เดี๋ยวแน่นเกินไปนะครับ ขอรูปหน่อย มันเป็นตัวเมียนะครับ ตัวเมียตัวนี้เดี๋ยวเราปล่อยนะครับผมขอถ่ายรูปก่อนจะได้ปล่อยเข้าไปเลย ไม่งั้นเยอะเกินไปครับ โอเคไปขอบคุณครับ เสียดายเหมือนกันนะครับแต่ เรามีแค่ถังเดียว ไปขอบคุณครับ ตกต่อตกต่อ อุ้ยตัวนี้วิ่งมาชาร์จอีกแล้วกัดมันนะช่วงนี้ผมขอทิ้งสมอก่อน จากเรือหมุนเมื่อกี้ไม่ไหวเลย ปล่อยเขาวิ่งเลยอ่ะเขาอยากวิ่ง อยากวิ่งให้เขาวิ่งไปกดแบบอันนี้เลยนะครับ ดูทิ้งตัว โอ้นี่เขาทิ้งตัวนะตัวไม่ใหญ่นะครับ โอ้โห สู้ดีจริงๆ เอ๊ะทำไมถึงเกี่ยว ดูคันจะหมด action อยู่แล้ว เกี่ยวส่วนไหนมาเนี่ย เกี่ยว โอ้แค่นี้เองนะครับ โอ้สู้จริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปก่อน ไปเดี๋ยวหาตัวผู้นะครับเพื่อแลกกับตัวที่อยู่ในรังนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ตัวผู้นะครับไปเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปเลย วิ่งค่อนข้างดีนะขอบคุณครับรอบหน้าเรามาสู้กันใหม่นะครับ มีปลาเต็มถังแล้วนะครับนี่ปล่อยเข้าไปเลย อยู่นะครับ ตัวน้อยนะ โอ้โหไม่เอานะแบบเนี้ย ไม่เอานะ ตัวน้อยแล้วเราเข้ามาทำอย่างนี้กับเราไม่ได้นะ อุ้ย ดีนะได้เหยื่อคืนครับ